สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ สวัสดีตอนแรง แสงก็เลยเป็น มืดๆแบบนี้นะคะ มื้อนี้ก็ ขึ้นมา ซับเอาหวายเนาะค่ะเนาะนี่คือหน่อหวายนะคะ ไม่รู้ว่า ใครรู้จักบ้าง หน่อหวายนะคะเราเอาเมื่อแกงซื่อซื่อหมู อยู่ปะเหล่าเลยค่ะอยู่สวนผู้ ก็เอากอนึงนะคะ ก็หวายนะคะหน่อหวาย กอหนึ่ง เนี่ยค่ะ กอหนึ่งได้ สองสี่หกเจ็ด เจ็ดหน่อนะคะ ก็เมื่อเช้าซื้อกระดูกหมูไว้ ก็จะมาหาหน่อหวายแบบนี้ละค่ะกลับไปแกงไปแกงนะคะ จะกลับไปแกงใส่กระดูกหมู นะเดี๋ยวจะปลอกนะคะ จะปลอกหวาย วันนี้คลิปนี้นะคะจะ จะมาโชว์ การปลอกหวาย ไม่รู้ว่าที่อื่นรู้จักไหม ถ้าเป็นคนภาคกลางจริงๆไม่น่าจะรู้จักนะคะ แต่ถ้าเป็นคนภาคอีสานแม่แหลมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะหวายค่ะหน่อหวาย แกงใส่กระดูกหมูแกงแกงอีกแล้ว แกงใส่ไก่ ก็อร่อยนะคะ คนชอบจะออกรสขมๆนิดนึง เนี่ยค่ะหน่อหวาย เดี๋ยวเรามาโชว์การเปาะเฮอเบิ่งนะคะปลอก คือขี้เกียจเอากลับไปทั้ง ทั้งเปลือกแบบนี้นะคะ มันเวลาเราเอากลับไปปอกที่บ้านก็จะรก ก็ปลอกที่นี่ซะเลยนะคะ ก็ ไม่ค่อยมีคลิปลงนะคะ ก็เลยอ้าวทำคลิปแบบนี้ละค่ะ หน่อหวาย ก็จะมีหนามนะคะ อันนี้คือหนามทั้งนั้นเลยนะหนามทั้งนั้นเลย เราก็ใช้มีดลอกออก ก็ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่มา มาฟันนะคะ ฟันหวาย จะมีแผลทุกครั้ง จากหนามหวายที่ ที่ทิ่มตำมือเรานะคะ เป็นหนาม เดี๋ยว หนามแบบนี้นะคะ นี่คือหนามหวายนะ ปักมือนี่ก็ เจ็บเด้ ส่วนมากนะคะ ถ้าถ้าปัก ถ้าปักเข้าไป จะหักนะคะ ตรงปลายเล็กๆนี่จะหัก ก็คือถ้าปัก ตรงไหนก็จะต้อง เรียกว่า ฝัง เราก็ต้องมาเอาออกที่หลังนะคะ ค่ำแล้วล่ะค่ะวันนี้ ยังอยู่ที่สวน ปกตินะคะ ชีวิตปกติของชาวไร่ชาวสวนก็คือ มาไร่เนี่ยแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนจะกลับเข้าไปในหมู่บ้านนะคะพักเที่ยงพักอะไรแต่ว่าหลังๆมานี้ก็คือขี้เกียจ ก็เอาข้าวเอาอะไรมามากินที่สวนเลย ถ้าเรามาตั้งแต่เช้า ถ้าเรามาเที่ยงแล้วก็ไม่เป็นไรกินข้าวแล้วก็มานะคะ นี่ก็จะปลอกให้ดูสัก สองสามหน่อเด้ คือไม่มีไม่มีอะไรจะทำคลิปนะคะไม่ไม่ค่อยมีคลิปลงก็เลย เดี๋ยวให้ดูวิถีชีวิต ของ อาชาวบ้านกกอกอย่างแม่แหลมนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยดูคลิปดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้แม่แหลมด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนาะ หลายๆอย่างมันก็ นะคะ อ่ะปลอกออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ นี่นะคะปอกแล้ว ก็อันนี้คือปกตินะคะจะใหญ่กว่านี้แต่ว่านี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ มันจ่อยค่ะมี ยูเนอร์อันป้าหก หมายถึงหน่อหวายนี่อยู่ในที่รกนะคะก็เลยไม่อ้วน นี่นะคะนี่เป็นหน่อที่สอง อ่าหน่อที่สองแล้วล่ะค่ะนี่ ก็โอนกว่าหน่อเมื่อกี้นี้หน่อยหนึ่ง คืออ้วนกว่า หน่อเมื่อกี้นี้นิดนึงนะคะ หวายนี่จะอยู่อยู่ในที่รกนะคะก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ อ่าเป็นสวนของเราที่ปล่อยให้รกร้างนะคะหญ้าหญ้าขึ้นรก ก็เลย หวายนี่ก็คือ ปกตินะคะหน่อจะใหญ่กว่านี้เยอะ แต่ว่าของเรานี่ เป็นกอเดียวที่มีหลายหน่อ แล้วก็อยู่ในที่รกก็เลยหน่อไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะคะนี่ค่ะ ปอกแบบนี้ก็ต้อง ปอกด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าหนาม หนามของหวายก็คือ อ่าเราเราลอกเราเหลาออกไม่หมดนะคะ ก็ต้องค่อยๆปลอก ด้วยความระมัดระวัง หนามก็จะยัง มีแบบนี้อยู่นะคะนี่นี่ นี่คือหนาม ที่พร้อมจะทิ่มตำมือเรา เจ็บนะคะหนามนิดเดียวแต่เวลาปักนี่ เขาก็จะมีพิษของเขาก็คือเจ็บ นี่ค่ะคันภาษาผู้ไทยเขาก็เว้าอันนอไม่ค่อยเมา เมานี่ก็คือใหญ่ คืออยู่ในที่รกนะคะอย่างที่แม่แหลมบอก ก็เลย เวลาปอกออกมาก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ไม่เหมือน เรา เดี๋ยวนี้นะคะหวายเขาก็จะ ปลูกเป็นเป็นพืช ที่เรียกว่าขายขายได้ราคาค่อนข้างดีนะคะถ้าหกเจ็ด หน่อประมาณนี้ก็อยู่ที่สามสิบสี่สิบบาทนะคะถ้าถ้าเราซื้อแถวตลาด สามหน่อยี่สิบถ้าเล็กๆแบบนี้ก็สี่นะคะ สี่หน่อนี่ก็ยี่สิบบาทหรือ สามสิบบาทแล้วแต่ถ้าถ้าเราซื้อกับ ชาวบ้านโดยตรงก็จะอยู่ที่ เจ็ดเจ็ดหน่อนี่ห้าสิบบาทเลยนะคะ ถ้าเราซื้อแถวตลาด แล้วแต่ว่าหน่อเล็กหน่อใหญ่ ถ้าหน่อประมาณนี้ก็ ถ้าเท่านี้ก็อยู่ที่สามสิบ สามสิบบาท หรือว่ายี่สิบบาทแล้วแต่คนที่เขาจะขายให้เราว่าว่าเป็น เป็นญาติสนิท เป็นคนคุ้นเคยกันหรือเปล่า แต่ราคาค่อนข้างดีอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหวายที่เรา ที่เราพรวนดินใส่ปุ๋ย ก็จะใหญ่ อันนี้ก็คือธรรมชาตินะคะ ปล่อยตามธรรมชาติ เวลาเราอยากแกงก็ มามา มาหาเอาแบบนี้นะคะ แกง แกงเหมือนแกงหน่อไม้ก็ได้แล้วแล้วแต่คนชอบ แต่ ชาวบ้านของเราส่วนใหญ่นะคะ จะแกงใส่ไก่ ไก่ที่เราเลี้ยงนะคะ เขาเรียกไก่บ้านจะอร่อย แต่ว่าวันนี้แม่แหลมซื้อกระดูกหมูไว้นะคะ ก็จะแกงใส่กระดูกหมู เป็นอาหารเย็นของเรา ค่ำแล้วล่ะค่ะวันนี้ ไม่ไม่มีคลิป ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปช่วงนี้ก็เลยทำคลิป อันนี้ค่ะ ปอกหวายนี่แหละ อันนี้ก็คือเรา อ่าเราทำแบบ ใจเย็นนะคะ ก็เลยจะ เป็น สวยๆแบบนี้ อันแรกที่ทำก็คือหมุนอุ้ยปุ้ยเด้ หน่อเล็กๆนะคะ อันนี้คือใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะสมบูรณ์ขึ้นมาหน่อย นี่ราคาหน่อหวาย เดี๋ยวเย็นนี้ถ้าไม่ยุ่งจนเกินไป เดี๋ยวทำคลิป วิธีแกงให้ดูนะคะ อาจจะ ไม่เหมือนหลายๆที่ ก็คือเวลาแม่แหลมทำกับข้าวนะคะ ตรง ห้องครัวของเราจะมืด ไฟจะส่องไกลนิดนึง แล้วก็เรียกว่าต้องใช้ไฟส่องกบทุกครั้งที่เราทำกับข้าวนะคะ ก็เลยมันยุ่งยากในการทั้งจะถือกล้องทั้งจะอะไรนะคะ แล้ว ห้องครัวของเราก็ค่อนข้างแคบก็เลย อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วถ้าคนขยันนะคะ ก็ทำคลิป ทำกับข้าวทำอะไรก็ก็พอได้อยู่ แต่ว่าแม่แหลม จะยุ่งนะคะ บางครั้งนะตอนเช้าๆเราก็จะรีบ ก็เลยรีบทำรีบอะไร ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะคะ นี่ละค่ะวันนี้ก็มาโชว์ มาโชว์การปอกหวายให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ ทำคลิป แกงหวายดีกว่านะคะ เอาสั้นๆ จะได้ไม่เบื่อ อันนี้คือยาวพอสมควรนะคะแปดนาทีสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะรีบปลอกแล้วล่ะค่ะค่ำแล้ว ตรงนี้อยู่ที่ ด้านบนของ สวนเรานะคะ ข้างล่างนี่จะเป็นสวนยาง ตรงที่ข้างบนก็คือตรงที่แม่แหลม ทำคลิปนะคะ แล้วเห็นฝั่งภูเหล็กไฟกับ กับภูประพางนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามเดี๋ยวจะ ปลอกที่เหลือให้เสร็จเหลืออยู่ สามสี่หน่อนะคะ เดี๋ยวจะค่ำขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่แหลมกกอกด้วยนะคะ ดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้แม่แหลม มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ แล้วก็พูดคุยกับทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ